สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้ชมนะเจ้าค่ะ นี่แหละเราก็แต้มยากันไม่ให้เชื้อโรคมันเข้าอ่ะ บางทีมันมีลมมีอะไรพัดมาพัดเชื้อโรคต่างๆเข้ามาเงี้ย พอเชื้อโรคมันเข้ามันก็จะเป็นแผล เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยดูอย่างเงี้ย จริงๆต้องเอายาอุดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะว่ามันอะโดนมดกัดกินอะดูปากของมดสิ เนี่ยมดทั้งนั้นน่ะ เก่งมาก แล้วก็ต้องทายาแบบทาง่ายๆอ่ะ แค่เราปาดไปทีเดียวก็ได้ให้ยามันติดตรงที่เราตัดแผลสด หรือจะปาด 2-3 ทีก็แล้วแต่เราอ่ะ นี่แหละคือการทำงานตามขั้นตอน ถ้าปาดทั้งต้นน่ะ ใช้ยาเยอะเราก็ทำเข้าๆ ที่เราตัดแผลสด แผลปีที่แล้วเราก็ไม่ต้องทา อย่างเงี้ยแผลปีที่แล้วเห็นกระดูกไหมเนี่ยกระดูกของเยื่อไม้กิ่งไม้เนี่ยเหมือนกระดูกของคนอ่ะ แต่เราก็ทาเนี่ย เชื้อโรคมันซึมเข้า เนี่ยแผลสด จริงๆอ่ะทาข้างล่างขึ้นข้างบนอ่ะ เพราะเดี๋ยวยามันยังไม่แห้งมันหยดไง ใส่เราแต่ว่า ของกันนะทำกันก็ทาข้างล่างล่างให้หมดแล้วก็ไล่ขึ้นข้างบนมาไล่ทีละแถว ทำเป็นแถวๆจะได้ไม่หลงลืมเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี้ย วิ่งทาข้างล่างอ่ะ5 แถวอ่ะเฉพาะข้างล่างอย่างเดียวอ่ะ เมื่อวานช่วงตอนบ่าย 4 โมงอ่ะ ทำ2 ชั่วโมงอ่ะวิ่งทา5 แถวอ่ะแถวนึงก็ประมาณ15 ต้นขึ้น ก็แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่เนี่ยต้นใหญ่มันสูงก็ตัดทิ้ง แล้วมันก็งอกขึ้นมาข้างบนอีก เดี๋ยวก็มาทำงานก่อนนะคะเป็นลูกจ้างเขาค่ะ ชีวิตลำบากมาก เนี่ยเมื่อวานตอนค่ำอ่ะหลัง ยังไม่ค่ำมากอ่ะประมาณ4 โมงเย็นอ่ะ วิ่งทำไป5 แถวครึ่งอ่ะประมาณนี้แหละ เฉพาะข้างล่างนะข้างบนยังไม่ขึ้นเดี๋ยววันนี้จะขึ้นข้างบนไล่แถว เนี่ยต้นมันเก่าแก่มากแล้วสูง ก็ตัดข้างบนทิ้งอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องตัดข้างบนทิ้งอ่ะ ที่เห็นอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นเชื้อรา ผลไม้อะเนาะ ไม่อยากจะเชื่อใช่ไหม ว่า Kannika ทำงาน เนี่ย เดี๋ยวก็ไล่ทายา ที่เห็นกิ่งที่ว่าชี้ดงชี้เด่ห้อยลงมา เดี๋ยวแอปเปิลมันออกลูกแล้วมันก็เป็นน้ำหนักกิ่งมันก็จะห้อยโหนลงมา ลูกหนึ่งก็หนักประมาณ 2-3 ขีด แล้วแต่เราจะเอาไว้เยอะไม่เยอะ เอาไว้น้อยลูกมันก็หนักที 3-4 ขีด ครึ่งโลก็มี โอเคนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ